มากินข้าวนำกันพี่น้อง เจียวไข่ อยู่ร้านมันกินบ่แซ่บ กลับมาฮอดบ้านพี่แซ่บไปเฮ็ดกับข้าวกินสิล่ะนี่มีอาหารเก่าด้วยพี่น้องเอามารีไซเคิล ตอนนี้ก็คือป่นเห็ดไข่พี่น้อง เห็ดขมป่าบ้านเพิ่นล่ะแต่มันคล้ายๆเห็ดไข่ พี่แซ่บเลยเอามารีไซเคิลกินอยู่ร้านบ่เบิดเลยห่อกลับมากินอยู่บ้าน นี่ก็ไก่ที่พี่แซ่บต้ม จากต้มไก่ตะปูกินว่าเบิดพี่แซ่บผมมารีไซเคิลเป็นแบบว่าสลัดไก่สินะเฮามาเฮ็ดแบบว่าอหย่าง ก้อยน้ำตกก้อยอหย่างสินะมารีไซเคิล นี่ไข่เจียวมาเฮ็ดเมื่อกี้นี่แหละ กินอยู่ร้านมันกินคือบ่แซ่บพี่น้อง
เบิ่งคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ครัวพี่แซ่บ Official ด้วยครับผมบ๊ายบาย